เอาเลย โอ้โห
อาซาน สวัสดีครับนอนนอกบ้านครับผมกับป๋าหยดสกลนครแคมปิ้งครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านแก่งนางอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งมีโอกาสได้มา แคมปิ้งริมห้วยนะฮะ ห้วยหินด้วยนะอากาศดีนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศแล้วก็เล่นน้ำยามเช้ากันนะครับว่ามันจะมีความสุขและฟินขนาดไหนนะครับ ไกด์ผมไปแล้วไกด์ตัวน้อยผมนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศยามเช้าแบบนี้มันก็จะมีเสียงนก เสียงนกเสียงกาเสียงลำธาร น้ำไหลนะครับโอ้โห ยิ่งฟินเลยเป็นไงลูก
สนุกค่ะ
สนุกไหม เด็กๆบอกสนุกเมื่อคืนเด็กๆก็นอนเป็นเพื่อนกัน ริมลำธารตรงนี้นะครับ เป็นลำธารห้วยหินนะครับที่เป็นลำธารที่ถือว่าธรรมชาติยังสมบูรณ์นะครับอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน แล้วก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่เหมาะกับการพักผ่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าสายน้ำที่ไหลตลอดทั้งคืนเวลาเรานอนนะครับแล้วก็ ต้นไม้ บรรยากาศโดยรวมนะครับรวมไปถึงเสียงนกเสียงกาที่ยังร้อง ขับขานยามเช้าให้เราได้ยินแบบธรรมชาติสุดๆไปเลยนะครับ ไปเด็กๆไปกันต่อเลยครับเราจะไปดู ความสวยงามของลำธารนะซึ่ง เด็กๆบอกว่ามันมี มีอะไรลูกมีน้ำตก น้ำตกเล็กๆนะฮะลำธารเล็กๆที่มันไหล ผ่านคันหินลงมานะฮะอย่างตรงนี้ก็สวย
ถ้าน้ำมันแรงขึ้นมันก็จะไหลลงได้เลยค่ะ
ถ้าน้ำมันแรงขึ้นมันก็จะไหลแรงเลย นะฮะ
ถ้าเราไหล
เราก็จะมีมาลูกมา ตามตามมารอน้องด้วย ไป ข้าวเจ้ามา นี่คือน้องข้าวเจ้าเนี่ยนอนเฝ้าทั้งคืนเลยนะข้าวเจ้าน่ารักมากครับ น่ากินไหมล่ะข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากินได้ไหมลูก ข้าวเจ้ากินได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> กินไม่ได้เอาลุงหิวข้าวอยู่
มาแล้วหนึ่ง
เนี่ย บรรยากาศโดยรวมนะครับถือว่า เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งนะฮะซึ่งไม่ได้ไกลจากตัวเมืองสักเท่าไหร่นะครับอยู่ในเขตต่อระหว่างอำเภอดงหลวง กับอำเภอคำชะอีนะครับ
มาข้างหน้าลง
ซึ่งผมเดินทางออกมาจากจังหวัดสกลนครก็ประมาณสัก หกสิบกิโลนะฮะประมาณนี้ไม่ไกล
ลูกกระปู
ดูน้ำโอ้โหตรงนี้น้ำใสมากเลยครับ น้ำใสไหมลูก
กระปู
ไม่มีกระปูด้วยกระปูน้อยนะครับ
น้อย
อันนี้เอาหมักได้นี่
เอาไปกินกินจะเอา
เอาไปจี่นะครับเอาตรงนี้น่าเล่นมากเลยน้ำตรงนี้นะฮะ
ดูบรรยากาศแล้วน่าจะทนไม่ไหวนะครับ กับการได้ลงสัมผัสความเย็นของน้ำยามเช้าในลำธาร ไม่รอช้าครับเด็กๆบอกว่าคุณลุงไป งั้นก็ลุยกันเลยลูก
รอน้องด้วย
เฮ้ยเจ้ากระปูอีกแล้ว
เอาลูกเอาน้องก่อน
นี่ไงนี่ไง
ปล่อยมันอ่ะปล่อยมัน
คุณปู่จับให้หน่อยดิ มันตายเลยได้
มันยังไม่ตาย เอามันปล่อยลงน้ำไป มันตายยัง
มันตายหรือยังอ่ะ
มันตายแล้ว ตายเลยไม่กระดิบเลยไม่ไม่ต้องเอาลงไปมันไม่ขยับเลยนะมันตายแล้ว
ครูบอกว่ามันตายแล้ว
ระวังลูกเอาน้องก่อนนอนรอน้องด้วยจะไปทางไหน ทางนี้น่ะน้องยังจำทางได้
ไม่มันมีทางสองทาง
ไกด์น้อยนะครับ ไกด์น้อยๆ พาคุณลุงเลาะป่าลัดตามโขดหิน เพื่อมาดูวิว
นี่ไง
โอ้ตรงนี้สวย ก็จะเป็นเหมือน คลองนะครับเป็นคลอง หนูเล่นไม่ได้เพราะหนูยังตัวเล็ก
เล่นได้ค่ะ
เล่นได้เหรอ
ถ้ามีผู้ใหญ่
โอเค ตรงนี้
ลงทุน ต้อง ต้องไปลงทุน
อะไรนะลูก
ต้องต้องไปลงทุนอะไร
สวยไหม
วัน
กล้องสวยไหม
วัน
ทู
ทู
ตุ้ม เด็กๆกำลังสนุกกันใหญ่เลยสองพี่น้อง อ้า
แถมยังตีลังกาเป็นด้วย
สวยตรงนี้สวยเราจะมาถ่ายตรงนี้ก่อน อุ้ย พวกเลย เป็นความน่ารักของสองพี่น้องนะครับที่กำลังเล่นน้ำกันอยู่
อ่าพี่คะพี่คะ
พอเด็กสนุกได้สักพักก็หันมาถามลุงว่า แล้วทำไมลุงไม่ลงสักที จัดไปลูก
อ้าวเด็กๆถอย
อ้าวคุณลุงกระโดดแล้ว
เด็กไปแล้วเราก็ไปบ้างครับ
โอ้โห
อาซ่อน
ตอนคุณลุงกระโดดเหมือนลิงกิงคองเลย
เหมือนคิงคองเลย เอาสบู่เอาสบู่ เออตรงนี้โอเคนะครับเล่นสบายเลย เจ้า
ขนมน่ะ ใส่เป็นตู้
เอามาเอาเอาสบู่
ด้วย คุณลุงจับเลย
ได้ ครับและนี่ก็คือกิจกรรมดีๆนะครับ ริมลำธารนะครับในลำธารที่ลำธารที่กำลังแบบ น้ำใสสวยนะครับในเดือนธันวานะครับในช่วงต้นเดือนธันวากับการเล่นน้ำกับสองสาวตัวเล็กของเรานะครับซึ่งพาคุณลุงมาเที่ยวในลำธารพาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอครับธรรมชาติถ้าเราได้สัมผัสถ้าเราได้เสพนะครับ ผมบอกเลยว่าหลายๆคนต้องติดนะครับติดกับธรรมชาติเอาใหม่ครับหนึ่งสองสามเด็กๆตุ้มนั่นไงนี่แหละฮะคือเสน่ห์ของธรรมชาติครับ นอนนอกบ้าน Outdoor Camping ครับกับผมป๋าหยดสกลนคร